ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอถึงนวัตกรรมตัวใหม่ของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยนะครับที่จะตอบสนองตัวดิจิทัลไลฟ์สไตล์ของผู้ถือกรมธรรม์ประกันรถยนต์เนี่ยนะครับโดยที่เรา มีการพัฒนาตัวระบบ S-Card ขึ้นมาเนี่ยนะครับร่วมกับบริษัท eCard Studio ในการที่จะส่งตัว electronic card ให้กับผู้ถือประกันภัยรถยนต์ ทั้งนี้จะเป็นการลดในเรื่องของเอกสารต่างๆ ที่มีการพิมพ์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวกรมธรรม์หรือตัวบัตรประกันภัยเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่ส่งไปให้กับผู้ถือประกันภัยผ่านโทรศัพท์มือถือ ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยนะครับก็จะเป็นการที่ลูกค้าสามารถที่จะใช้ทวนสอบข้อมูลต่างๆ ของการมีประกันภัย ในขณะเดียวกันเมื่อเกิดเคลมเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ push notification function ก็คือสามารถที่จะกดโทรศัพท์ออกไปจากระบบสมาร์ทโฟนหรือมือถือของลูกค้าผ่านตัว e-card ที่ถูกบันทึกอยู่ในตัว wallet application ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่างๆ ได้อย่างสะดวก แล้วก็ติดต่อบริษัทได้อย่างง่ายขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะส่งผ่านไปยัง e-card ของลูกค้าได้ ในขณะเดียวกันเมื่อเกิดกระบวนการเตือนต่ออายุนะครับ ก็สามารถที่จะส่งผ่านไปให้ลูกค้ารับทราบก่อนกรมธรรม์จะหมดอายุ และลูกค้าสามารถที่จะนำเอกสารต่างๆ ที่ส่งไปใน electronic card ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดหรืออะไรต่างๆนะครับ เพื่อการทำการชำระเงินโดยที่ระบบก็จะมีการ protect ในเชิงของ security ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าการใช้ข้อมูลผ่านระบบ e-card หรือการชำระเงินนั้น จะเกิดกระบวนการทำงานอย่างปลอดภัย ก็ทำให้ลูกค้าสบายใจ แล้วก็สามารถที่จะซื้อประกันภัยได้อย่างสะดวกและติดต่อกับบริษัทได้อย่างง่ายดายครับ เรื่องของBKI Telematics เนี่ยนะครับประมาณ 2 ปีเศษๆที่ผ่านมามีการพัฒนาตัว Telematic Device เพื่อ ให้ใช้กับรถยนต์ ที่เป็นลูกค้ารายเดี่ยว เป็นหลักใหญ่เนี่ยนะครับในเฟส2นะครับก็จะมีการพัฒนาเพื่อเข้าสู่กระบวนการให้บริการของลูกค้าที่เป็น fleet function นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของลูกค้ากลุ่มโลจิสติกซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะทวนสอบว่ารถที่อยู่ใน fleet นั้นอยู่ในตำแหน่งใด มีการขับรถยนต์อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะฮะของการขับรถหรือพฤติกรรมการขับรถต่างๆ เจ้าของ fleet ก็สามารถทวนสอบได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะก่อให้เกิดกระบวนการมอนิเตอร์รถยนต์ที่อยู่ในการ control ของเจ้าของ fleet ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ดูเรื่องของการใช้รถได้ว่าภายใต้ความเร็วต่างๆที่ใช้ระยะทางที่ใช้มีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเจ้าของรถนะครับก็สามารถตรวจสอบได้ว่า น้ำมันที่ใช้ไปของรถต่างๆเนี่ยนะครับสอดคล้องกับระยะทางของการใช้รถอย่างแท้จริงหรือไม่ พวกนี้จะเป็นการทำรายงานที่ลูกค้าสามารถดูได้เอง หรือเป็นรายงานที่เรามีการทำ summary เนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าในแต่ละรายได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการควบคุมเรื่องของ speed เนี่ยนะครับระบบของอุปกรณ์ก็สามารถบอกได้ว่า ความเร็วต่างๆในการกำหนดเนี่ยนะครับจะกำหนดให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับถ้าผู้ขับขี่รถยนต์ที่มีการขนวัตถุอันตรายเนี่ยนะครับไม่ควรขับขี่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการขับขี่เกิน ระบบก็จะมีการแจ้งเตือน และมีการแจ้ง report ไปยังเจ้าของ fleet ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาแล้วก็นำไปสู่ การขับขี่อย่างปลอดภัยในภาพรวมได้ด้วยครับ เรื่องของ Fleet Function ของ Telematic Device นะครับ ก็จะเริ่มใช้ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2560 นะครับ